นี่เลย เราก็จะปรุงรส นี่ครับ ความนัวนะผมนะ ความนัว ใส่ รสดีลงไปนะครับผม ไม่ต้องอะไรทำไมมากมายนะครับผม เราทำกินเองผม ความเปรี้ยวนะครับใส่ลงไป นี่เลยนะครับผม ความ อร่อย นี่เลย เราก็จะปรุงรส ก็จะมาใส่หอมนะครับปิดท้ายนะครับผม ปิดฝาไว้ ลองซ้ำโอเคครับ ใส่เกลือลงไปนะครับผม เกลือลงไป ใส่ รสดีลงไปนะครับผม สองคนครึ่ง โอเค นี่ครับ นะครับกระเทียม แดงลงไปแล้วเรียบร้อย นี่ครับ นะครับกระเทียม มากิน ต้มปลานิลด้วยกันนะครับผม แซ่บๆกับ พริกใส่พริกนะครับแล้วก็ใส่ลูกโดดนะครับผม เราก็จะหมักแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ นะครับกระเทียม นี่ครับ ความนัวนะผมนะ ความนัว นี่ครับ ความนัวนะผมนะ ความนัว ความเปรี้ยวนะครับใส่ลงไป นี่เลยนะครับผม ความ อร่อย นี่ครับ นะครับกระเทียม ใส่เครื่องปรุงนะครับก็เลยอัดคลิป ถ่ายทำคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ ใส่เครื่องปรุงนะครับก็เลยอัดคลิป ถ่ายทำคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องอะไร ตีรีตองมากมายนะครับผม ใส่พริกแบบนี้เลยนะครับ พอดี ไม่มีตากล้องนะครับผมนะครับถือเองครับผม นะครับมาครับ นี่ครับ นะครับกระเทียม แดงลงไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่นี่นิดนึง นะครับใครไม่ใส่ไม่ชอบก็ ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม แล้วตอนเช้าก็มาต้มนี้นะครับ นี่ครับผม เกินก็ อร่อยครับอร่อยนะครับ ก็รอหนึ่งนะครับ เช้าวันนี้ก็จัดไปนะครับ ดีลงไปแล้วดีลงไป ใส่ลงไปเลยครับผม ครับผมสวัสดีครับ ต้มยำปลานิลครับนะครับ มาครับผมมากินด้วยกันนะครับผม มาทานด้วยกันครับ นี่นะครับใจกำลังจะต้มนะครับ ต้มยำปลานิลนะครับ มาทานด้วยกันครับ นี่นะครับใจกำลังจะต้มนะครับ ต้มยำปลานิลนะครับ ใส่คนเครื่อง นี่หอมแดงครับผม นี่ เราจะทำการใส่ พริกก่อนนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ เราเหลือแต่ ครับผมสวัสดีครับ ต้มยำปลานิลครับนะครับ มาครับผมมากินด้วยกันนะครับผม จะใส่มะขามเปรี้ยวนะครับผมนะครับ เองแซ่บเองครับผม มาทานด้วยกันครับ นี่นะครับใจกำลังจะต้มนะครับ ต้มยำปลานิลนะครับ หอมแดงลงไปครับผม นี่เลยครับ ความเปรี้ยวนะครับใส่ลงไป นี่เลยนะครับผม ความ อร่อยหนึ่งนะครับ เช้าวันนี้ก็จัดไปนะครับ ดีลงไปแล้วดีลงไป ใส่ลงไปเลยครับผม นี่เลย เราก็จะปรุงรส โอ้ปรุงเครื่อง เพราะว่าอร่อยอร่อยนะครับทำอีกนะครับพ่อนะ ก็เลยจัดให้ลูกสาวนะผม ก็เลยต้มยำอีกเลยมาทำตอนเช้าอีกครับผม ติดใจรสชาติ ฝีมือตัวเองนะครับผม นี่เลยลูกสาวก็กิน หอมแดงนะครับผม เลยมาทำตอนเช้าอีกครับผม ติดใจรสชาติ ฝีมือตัวเองนะครับผม นี่เลยลูกสาวก็กิน นี่ครับ ความนัวนะผมนะ ความนัว ตามด้วย ผงนัว อูมามิครับผม นี่เลย ความเปรี้ยวนะครับใส่ลงไป นี่เลยนะครับผม ความ อร่อยหอมแดงนะครับผม พร้อมนะครับ เองแซ่บเองครับผม วันนี้เราก็ ทำการใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงไป แซ่บ นี่ครับเมื่อคืน ก็ต้มนะครับผม ดีลงไปแล้วดีลงไป ใส่ลงไปเลยครับผม ตอนเช้าก็มาต้มอีกนะครับ นี่ครับผม คืนก็ อร่อยครับอร่อยนะครับ ก็เลย ทีนี้ก็ใส่นี่นิดนึง นะครับใครไม่ใส่ไม่ชอบก็ ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ลา ดีลงไปแล้วดีลงไป